วัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอปเปิลตื่นมากับ snow นะคะ มาแล้วค่ะวันนี้วันที่ 10 นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ อันนี้แอปเปิลถ่ายจากในแฟลชของแอปเปิลนะคะ มองเห็นนะคะ snow ก็ยังลงอยู่นะคะ หนาวมากค่ะความหนาว ยังมีคนเดินอยู่นะคะเพื่อนๆดูสิ หนาวมากๆค่ะเพื่อนๆ ดูเห็นไหมคะหลังคา บนกิ่งไม้เขายังลงอยู่นะคะ นี่เป็นครั้งแรกของปีนี้นะคะ ที่เราได้มา เห็น snow กันนะคะเพื่อนๆ แต่คริสต์มาสจะมาวันที่ 25 แต่ snow มาก่อนค่ะ ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าไม่มาก่อนก็มาทีหลังนะคะ แต่ปีนี้เข้ามาก่อนค่ะ รู้สึกว่าจะเยอะด้วยนะคะ ปีนี้นะคะ เขาบอกว่าอาจจะมีนิดหน่อยไม่กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ที่แอปเปิลเห็นนะคะ เขายังลงเม็ดอยู่นะคะ เขายังลงมาเรื่อยๆค่ะวันนี้ คนที่จะไปทำงานก็ยังออกไปทำงานนะคะ แอปเปิลจะไปประมาณบ่าย 2นะคะวันนี้ แต่วันนี้ขอดู ความสวยงามของ snow นะคะเพื่อนๆ แล้วดูดอกไม้ของแอปเปิลสิคะ ดอกไม้โดน snow หนไหม ไปแล้วหลับแล้วนะคะ เพราะว่าเขาโดน snow หนาวมาก เขาก็จะ เขาเรียกอะไรเป็นน้ำแข็งนะคะ แล้วเขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ แอปเปิลไม่รู้จะเอาไว้ที่ไหนนะคะ เพราะว่านี่เป็น balcony ของแอปเปิลนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเห็น ดูสนามหญ้าหน้าบ้าน โอ้โห กลายเป็น snow ไปเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ใครที่ร้อนๆนะคะ แอปเปิลส่งนี่ไปให้เลย จะได้หายร้อนนะคะ ที่อังกฤษตอนนี้ snow ลงแล้ว เด็กๆหลายคนมีความสุขนะคะ คิดว่าบนยอดเขาจะตกหนามากกว่านี้แล้วเล่นสไลเดอร์ได้เลยนะคะแอปเปิลมีสแลกเหมือนกัน น่าจะไปเล่นสไลเดอร์ แต่เสียดายนิดหน่อย เพราะว่าต้องไปทำงานนะคะ ตอนนี้เขาตกมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ จะมองเห็นเหมือน เม็ดเล็กๆหล่นมาจากฟ้านะคะ เขาตกมาเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะให้ดูเป็นมุมๆ เห็นไหมคะข้างโน้นเป็นต้นไม้ที่เขาเริ่มสะสมแล้วนะคะ เป็นสีขาวนะคะ ถ้าตกเพิ่มขึ้นเยอะๆนี่ก็จะเป็นเหมือนไอ้ น้ำแข็งอยู่บนยอดไม้นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้สนามหญ้าเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะเพื่อนๆ ส่งไปเมืองไทยที่ร้อนๆนะคะ ส่งหิมะไปให้ จะได้เย็นๆกันนะคะเพื่อนๆ โอ้ย ดวงอาทิตย์นี่ไม่ต้องถามหาเลยค่ะ ดูข้างบนฟ้า มืดฟ้ามัวดินใช่ไหมคะ ภาษาไทยคิดว่าใช้ถูก แล้วบนหลังคาก็เริ่มหนาแล้วนะไหมคะ เห็นไหม เริ่มหนาแล้ว สโนว์เริ่มมาเต็มเรื่อยๆ รถที่จะออกไปก็ต้องใช้ความระมัดระวังมากกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าถนนจะลื่นมากค่ะ เพราะว่าเขากลายเป็นน้ำแข็งนะคะ รถที่จะออกไป ส่วนมากวันนี้เป็นวันอาทิตย์ คนที่ไม่ได้ไปไหนเขาก็จะอยู่บ้านเปิดฮีตร้อนๆนะคะ ที่เมืองไทยเปิดแอร์เย็นๆนะคะ แต่ที่นี่เราเปิดฮีตร้อนๆนะคะเพื่อนๆ สำหรับคนที่ไม่ชอบหนาวก็ต้องอยู่ข้างในบ้าน เปิดฮีตร้อนๆ แล้วก็ห่มผ้าด้วย หนาวจริงๆ โอ้ย ยังมีนกบินอยู่บนฟ้านะคะเพื่อนๆ I see ghost ค่ะ นกนางนวลค่ะ อยู่ข้างบนอยากมีอยู่ แล้วมีรถมาส่งของ ใครสั่งอะไรไว้เขาก็จะมาส่งของเห็นไหมคะ ที่นี่มีบริการดีค่ะ มีรถมาส่งของ เห็นไหมคะ มีคนกางร่มอยู่มาด้วย เขากลัวสโนว์นะคะเพื่อนๆ เห็นไหม โอเค เอาเป็นให้ดีสำหรับคนที่ร้อนๆ เอาสโนว์ไปห่มจะได้หนาวๆ เหมือนแอปเปิลอยู่ที่นี่นะคะเพื่อนๆ หนาวมาก เห็นไหมคะว่าหนาวขนาดไหน น้ำแข็งเกาะหลังคารถนะคะ แต่รถก็ยังไปนะคะเพื่อนๆ ดูเห็นไหม สุดยอดเลยค่ะ แอปเปิลคิดว่าเขาจะมาช้ากว่านี้ แต่ไม่ทันแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้เข้ามาแล้วค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายกับสโนว์สวยๆนะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย